คุณลัดดาวัลย์จากปทุมธานีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ วันนี้มีปัญหาอะไรให้ช่วยคะ
สวัสดี คืออยากจะขอคำแนะนำและปรึกษาค่ะว่า กรณีลูกเราโดนคดียักยอกทรัพย์ขึ้นศาลตัดสินแล้ว แล้วเราก็ทำอุทธรณ์ใส่นาฬิกาข้อเท้ามา แล้วทุกวันนี้เราก็ยังชำระเขาเดือนละ 2,500 คือยักยอกทรัพย์ข้อหาเขา ลูกเราลาออกจากงานแล้ว แต่ทางบริษัทยังโอนเงินเดือนเข้าให้เดือนละ22,000เป็นเวลา6 เดือนเป็นเงินแสนแสนกว่าบาท
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวไอ้กรณีนี้เคยปรึกษามาแล้วใช่ไหม
ศาลตัด จ้า ค่ะเคยปรึกษาไปนานแล้วค่ะ
แล้วมีปัญหายังไงต่อครับ
ต อนนี้คืออยากจะ ถ้าเราชำระศาลตัดสินแล้วเราเอาเข้าบัญชีให้เขาเดือนละ 2,500 ลูกเราก็ยังใส่กำไลข้อเท้าอยู่ทีนี้เราอยากจะรู้ว่า
ครับ ครับ
เราติดต่อบริษัทไม่ได้เลยว่าเงินเราเนี่ยเข้าไปนี่เขารู้ไหมพอติดต่อทางบริษัทไม่ได้เลยไม่มีใครรับสายเลยอย่างเงี้ยคุณถนอมจะทำยังไงได้คะว่าเขาได้รับเงินจากเรา ในกรณีที่คนที่ฟ้องเราอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตามคำพิพากษาเนี่ยให้เรา ชำระเงินให้เขาโดยการผ่อนชำระใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะเอาเข้าธนาคาร
แล้ว เข้าธนาคารซึ่งบัญชีธนาคารก็คือบัญชีที่ทาง
จ้ะ
โจทก์นะครับให้มาให้เราโอนใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ด้วยความเป็นห่วง
แต่ทีนี้เราไม่สามารถติดต่อเขาได้เลยว่าเดือนนี้เราเข้าแล้วนะแล้วนะอย่างเงี้ย มันติดต่อใครไม่ได้เลย เราจะรู้ได้ยังไงว่าบริษัทเขายังทำการอยู่ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือที่ถามคนนู้นคนนี้ไปเขาบอกรู้สึกเขาเลิกแล้วนะอย่างงู้นอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากจะรู้ว่าเงินเนี่ยได้ชดใช้ให้เขาจริงไหมอย่างเงี้ยค่ะ
คุณลัดดาวัลย์ครับ
จ้ะ
อย่าไปฟังคนอื่นนะครับต้องฟังศาลจากคำพิพากษานะคำพิพากษาบอกให้เราต้องชดใช้เท่าไหร่ก็ชดใช้และบัญชีจำเลยบัญชีเจ้าหนี้บัญชีอะไรเราก็โอนไปบัญชีนั้นเขาจะเลิกไม่เลิกบริษัทเราก็ยังต้องเสียให้เขาอยู่ครับป้าครับตามคำพิพากษาใช่ครับเราจะไปไม่ต้องสนใจว่าเขาเลิกไม่เลิกเขาเลิกถึงเขาเลิกเขาก็ต้องได้รับการชำระหนี้ครับ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะและทราบค่ะทีนี้เราอยากจะรู้ว่าเราติดต่อเขาไม่ได้เลยเรา
ครับ
ไม่รู้จะทำยังไงว่าเขาได้รับเงินจากเราไหมอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีที่อยู่ของบริษัทไหม
ไม่มีเลย รู้แต่ว่าอยู่แถวรามอินทราแต่ก็ไม่รู้
เอา
เพราะลูกก็ไปทำงานเป็นกรรมกรก่อสร้างไปเรื่อยเปื่อยกับผู้รับเหมา เขาได้เงินเขาก็ส่งมาให้แม่แม่ก็ส่งใช้หนี้ให้อย่างเงี้ย
อืม ถ้าลองดูถ้าอยากรู้นะถ้าอยากรู้นะถ้าอยากรู้ลองไม่ส่งลองส่งช้าสัก7
ค่ะ ค่ะ
วันลองดูซิเขาจะทวงมาไหม
ลองดูเหรอคะ
เดี๋ยวจะมีปัญหาได้เหมือนกันนะกรณีดังกล่าวนี้เนี่ย
ก็นั่นน่ะสิคะก็เลยอยากจะรู้ว่าเรา
มีชื่อบริษัทอยู่ไหมอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวตอบที่ถามสั้นเอาสั้นๆกระชับครับไม่จริงๆไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรมากมายนะเรื่องนี้นะ
คือ จ้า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  จ้า ค่ะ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 
เพียงแต่ว่าเราก็ต้องผ่อนไปตามคำพิพากษานะโอนบัญชีนะก็ต้องโอนไปเก็บหลักฐานการโอนไว้นะ
ทราบค่ะ
อืม
จ้า
ครับ
ค่ะ
บริษัทชื่ออะไรมีชื่อบริษัทไหม
ค่ะ พูดได้ไหมคะ
พูดได้ไม่เสียหายครับเราจ่ายตังค์ให้เขาอะครับ
ชื่อบริษัทเบสบิวรู้แค่นี้แต่ต่อไปไม่รู้เลยต่อท้ายด้วยอะไรไม่รู้เลย
Best Build อ่ะ
เบสบิว เขาเป็นบริษัทที่รับทำตึกทำถนนทำ
ทำเกี่ยวกับอะไรคะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Best Build Build แบบ Build ที่แปลว่าก่อสร้างสร้างอะนะโอเค
บิวสร้าง BUILT
Best ก่อสร้างดีๆ
ค่ะค่ะประมาณนั้นนะคะ
โอเคแล้วลองค้นหาดูซิว่ามีชื่ออยู่ไหม
อืม
ค่ะ
แล้วเดิมในบริษัทนี้อยู่แถวไหนรู้ไหม
เห็นตอนที่ลูกยังทำอยู่เมื่อปี62บอกอยู่แถวรามอินทรา
เดี๋ยวลองฝนลองตรวจสอบดูนะ
เขาบอกอยู่แถวรามอินทราค่ะ
ครับ ครับ
ชื่อผู้บริหารเราก็ไม่รู้หรอกไม่รู้ใครเป็นชื่ออะไร
ไม่เป็นไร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 คุณรัตดาวันนะคุณเงียบก่อนนะเงียบก่อนนะ
จ้า จ้า
เดี๋ยวต้องลองตรวจสอบอยู่นะครับลอง อยู่เงียบๆก่อนนะเดี๋ยวเรากำลังตรวจสอบน้องฝนกำลังดูอยู่นะครับ
ค่ะ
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 คุณบุญมาขอบคุณที่ ดำเนินเรื่องเอาบ้านเข้าแบงก์ผ่านธนาคารอาคารสงเคราะห์ขอบคุณคุณธัญวีโต๊ะ1ชั้น3ผู้จัดการสาขาที่ดำเนินการเรื่องให้เรียบร้อยเสร็จสมบูรณ์นะครับคุณบุญมาก็แจ้งความคืบหน้าขอบคุณนะครับพี่บุญมาที่ให้ความคืบหน้ากลับมานะ
อืม
แล้วก็แม่ชีปาหนันอยู่วัดราชบำรุงหรือวัดหนองรีตำบลโพทะเลอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรี แม่ชีบอกอยากได้รถจักรยานไฟฟ้า3 ล้อแพงมากอะครับแม่ชี
อ๋อ ค่ะ
นะบอกลำบากเดินไม่ไหวเคยมีจักรยาน3 ล้อแต่ปัจจุบันงอเข่าไม่ได้ ใครมีแล้วไม่ใช้นะ ใครมีแล้วไม่ใช้นะติดต่อรายการนิดหนึ่งแล้วกันนะ
บริจาคเหรอคะ
เผื่อจะช่วยแม่ชีได้แต่เบื้องต้นนี่เราส่งข้อมูลให้พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับติดต่อคุณแม่ชีกลับไปนะครับ เจอไหมเจอไหม
มีที่ลาดปลาเค้าอะค่ะ
เนี่ยเป็นไปได้มีข่าวชื่อบริษัทอะไร
Best Builder จำกัด เป็นแต่ว่าพูดตรงกันก็คือ
มีเบอร์ไหม มีเบอร์ไหม
มีที่อยู่นะคะ
ขอเบอร์ให้แกหน่อยเตรียมปากกากระดาษไว้คุณรัตดาวันครับ
เดี๋ยวสักครู่ค่ะ
เบอร์ เบอร์ไม่ได้
คุณพัชรีบอกว่าเป็นหนี้พี่ชายจึงโอนบ้านของตัวเองไปเป็นชื่อพี่ชายเพื่อจะขายใช้หนี้หลังจากนั้นเอาหลักฐาน นะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เขามีแต่แจ้งที่อยู่นะคะเดี๋ยวจะหาเบอร์ให้
นั่นแหละฮะ
โอ
อีกทางหนึ่งแป๊บหนึ่งนะคะ
้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณ
จ้ะจ้ะจ้ะ
แต่ต้องบอกตำแหน่งเนี้ยว่ามันตรงกันหรือเปล่าจริงๆไหมว่ามันอยู่ถนนลาดปลาเค้าแขวงจระเข้บัวเขตลาดพร้าวกรุงเทพ
จะใช่หรือไม่ใช่บริษัทนี้หรือไม่ คุณพัชรีคุณใช้ Facebook ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ไหม
ค่ะ
ใช้อยู่ไหมครับใช้ไหม ใช้ป่ะครับ
คุณพัชรีน่าจะ
และโทษทีผมเรียกสองคนอ่ะตอนนี้คุณพัชรีช่วยรับโทรศัพท์ด้วยนะทีมงานโทรไปไม่รับสายนะ
คุณพัชรี อ๋อ
คุณลัดดาวัลย์คุณใช้
พี่
Facebook ใช้โทรศัพท์ใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ไหมครับ
ก็ยังใช้อยู่ค่ะ
ถ้าใช้ลอง search หาดูก่อนมีเบอร์ไหม
อ่ะ เดี๋ยวมีเบอร์
ชื่อ
จดเบอร์
อ่ะลองโทรไปถามก่อน
เอาจดเบอร์ครับจดเลยครับจดเลย
ค่ะค่ะ
Best Builder จำกัดนะคะ
ครับ
ค่ะ
Best Builder จำกัด 081
081
695
695
0788 ค่ะ
0788
คุณลองโทรไปถามดูว่าใช่บริษัทที่เคยฟ้องผู้ต้องหารายนี้ไหมถามให้ได้ความ
0816950788
ค่ะ
ก่อนนะ
จ้ะ
โอเคลองดูก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดี
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ